จะผ่ากันยัง จะผ่าละ
ถ่ายพี่ฟางอ่ะถ่ายพี่ฟาง
ครูเขาบอกว่าอะไร
อันนี้เนาะ นี้ได้ใช่ไหม ตัดตรงนี้ได้ตัดตรงนี้ได้ เสร็จแล้วให้ตัดเป็นรูปตัวยูคว่ำใช่ไหม ตัวยูคว่ำก็คือ เห็นรูเปิดตรงนี้ไหมบางคนเขาก็จะใช้ปลายกรรไกรอ่ะปลายแหลมอ่ะ
แล้วก็เหมือนเอาอะไร
เจาะที่รูตรงนี้ไป
แท่งแก้วแทน
อันนี้
แล้วก็ตัดเข้าไปก่อน แต่ถ้าจะครูอ่ะถ้าเทคนิคของครูอ่ะก็คือใช้ปลายของใบมีดอ่ะ ลงตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ลึกแล้วก็หนา ถ้าตัดตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยวมาให้ลงตรงกับตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ เสร็จแล้วทีนี้ค่อยๆเลาะเนื้อ แล้วก็เปิดเนื้อออกมา แล้วก็จะเห็นกระดูกเป็นแผงมันอ่ะ แล้วใช้กัน ใช้มีดนำร่องก่อนก็ได้ให้เป็นรู แล้วก็ใช้กรรไกรตัดกระดูก แล้วก็เปิดขึ้นมา แล้วก็จะเห็นโพรงสองโพรงคือโพรงถุงลมกับโพรงทางเดินอาหาร ก็ใช้แท่งแก้ว แหย่ไปที่ปากมัน เสร็จแล้วตรงเนี้ยตรงแผ่นเปิดแผ่นปิดเหงือกตรงเนี้ย นักเรียนก็สามารถตัดออกก็ได้ ตัดออกก็ได้แต่ต้องใช้แรงใช้กำลังหน่อยในการตัดออก นักเรียนก็จะแบบพยายามตัดให้มันโคนคอหอยมากที่สุด เพราะว่าเราจะเอากระเพาะอาหารกับลำไส้ไว้ใช่ไหมเพราะเราจะเอาวัดลำไส้ใช่ไหม ใช่ไหมก็กะเอาว่าน่าจะใกล้ปากมากที่สุดแล้วก็ตัด แล้วก็ยกมันออกมาแล้วก็คลี่ทางเดินอาหารบนกระดาษ A4 แล้ววัด โอเคไหม เมื่อกี้ถ้าครูแนะนำให้ลงมีดตรงนี้ก่อน ลงเสร็จแล้วค่อยลงแบบนี้ลงแบบนี้ พอลงเสร็จแล้วค่อยๆจับเนื้อเลาะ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 แล้วก็จะเห็นว่ามันมีโพรงกระดูกอีกชั้นหนึ่งค่อยบากทำเป็นรอยแล้วตัดกระดูกนั้นที่เป็นแผงแล้วก็เปิดโอเคไหม เพราะฉะนั้นหนูก็เลือกเองว่าถ้าอันนี้ใช้เครื่องมือนี้ไม่ได้ต่อไปควรจะใช้เครื่องมือไหนในการทำอะไรก็คือแก้ปัญหาได้เอง อันนู้นก็แค่ไหนอันนั้นจะง่ายแต่อันนี้จะยากอันนี้คนข้อมือกับแรงกำลังมือก็ต้องเยอะหน่อย ตัดก่อนอันไหนที่ตัด ดูฟันดูช่องปาก
ช่วยจับไหม ช่วยจับไหม ก็จับแค่มือเดียวแล้ว จับมือเดียว
โคตรเย็นเลย
มันเอาได้ลงอ่ะ
ไหนนี่ได้ปะ
จี้มันอย่างนั้นดิ แล้ว วงรอแป๊บเลย
ใช้กรรไกรตัดเปล่าวะหรือไง
หรือว่าบางจับมือแล้ว
เออมีถุงมือว่ะ
อย่าลั่นนะมือ
จับแต่ว่า
กูได้เลือดแล้วนะ
เอาอื่นดีกว่าเอานี่แหละ
หรือว่าไปลอง
ตัดเทียนเนี่ย
จับ
เออ
เออ
ง่ายกว่าเยอะเลย
ด้านนี้อ่ะ
จากนั้นเราก็ตัดนี้เหรอ
แม่งลื่น
อันนี้อ่ะ
แต่นี่แม่งลื่น
มันตัวทีมันตัวที
แล้ว
ข้างบนก่อนวะ
เอามาลงมา เอาจับ
ตัดจากข้างบนเป็นตัวทีอ่ะ เออ เอาหัวก่อนแล้วค่อยหา
แม่งลื่น
ระวังมือหน่อยนะ ข้างบนมึงกินแล้ว
อ่า ไอ้เหี้ยสัตว์เลย
มึงอย่าตัดตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นมันแก้มเดี๋ยวไปทอดกินได้
เสีย
มันถ่ายติดหน้าพวกมึงได้ใช่ไหมเนี่ยว่าถ่ายติดแล้วนะ อ่ะฆ่าเชื้อโรคอะ
อ่า แป๊บ เก็บเก็บไว้ เอ๊ะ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 
เมื่อกี้หยิบไอ้นี้มาวางไว้ขอบถาดดิ
เออเนี่ยง่ายง่ายกว่าเยอะเลยนี่ผมว่า
มันเอาไว้ตัดกระดูกนะ
เอออ่า เออจากนั้นก็ อ่าอันนี้
ใช้ถูกด้านมันเนี่ยหรือว่าเขาให้ใช้ด้านนั้นเหรอ
ก็ใช้อีกด้าน <laughs> มันก็ผ่าไม่เข้า
ใช้ถูกด้านแล้วผ่าไม่เข้า
เออ อีกด้านหนึ่งมันดูเข้ามา
นี่
กูก็ว่าอยู่มันผ่าไม่ได้ทันทีมันใช้ผิดด้าน
เมื่อกี้ก็ใช้ถูกด้าน
ถูกด้านมันก็ไม่เข้าเหรอ
ลื่นลื่นมาก
อุ้ย
เฮ้ย
จับไว้จับไว้
ปลากระโดด
ชูจับไหน
เอาตรงนี้เอา
การจัดข้าง
ได้ปะ
กำลังค่อยๆผ่าอยู่ ผ่าตรงไหนวะตรงเนี้ยผ่าถึงตรงไหนวะ
ต้องผ่าลงมา
ลงมาตรงไหนอะ
มันถามอาจารย์เลย
มาเขา เออน่าจะ
ไอ้เนี่ยไอ้ผ่าถึงรอยตูดเองนะ
ใช่ใช่
แต่ไอ้ด้านหน้าไม่รู้ผ่าไหน
ไอ้บุกกี้มึงเอามือออกจากนั้น
กันไกลเปล่า
เอาถามอาจารย์ดูการดูที
เป็นไงบ้าง
เออ
บอกว่าผ่าลงถามว่าผ่าลงทางตรงไหนอาจารย์อยู่นู่นอาจารย์อยู่นู่น
ไปถามเลยกูจับ
เดี๋ยวกูจับไว้ให้ก็ได้วางมีดไว้ก่อนก็ได้เออถาม
ด้าน แล้วต่อไปไงต่อวะ
โคสนิกะ
แล้วมันก็แหวะออกป่ะ
แล้วเอาคีบว่ามือแม่งเลย
เอาคีบ
เขาบอกให้
ลองคีบออกลองคีบออก ลองคีบแล้วเปิด
ไอ้ตรงนี้นะผ่าตูดนะแต่ตรงนี้ต้องผ่าน
หั่นไม่ขาดป่ะอีกข้างหนึ่ง
ตรงนี้จะยาก
ยาก
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ลึกยัง กึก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 ข้างล่างแล้วใช่ไหม
อ๋อต้องกึก
ถ้ากึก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 ก็คือจะโดนกระดูกมันไง
กูผ่าโดนลำไส้
ไม่
ไม่โดนนะฮะ
ไม่โดนไม่โดน
ครับผม
คีบ
นี่เนาะเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะแล่เหมือนแล่เนื้อปลาเห็นปะ
ครับผม
ครูก็จะใช้ปลายใบมีดอะตัดเนื้อปลาเข้าไป
มันซาชิมิ
เอออารมณ์คล้ายๆประมาณอย่างนั้นอะแต่ว่าอันนี้ก็คือตัดลง ทำรอยรอยรอยให้เขาตัดลง ก็ระวังหน่อยแต่ก็รู้อยู่ว่ามันลึกถูกไหม
ใช่
ครับ
โอ้โอ้โอ้โดนโดนโดนลำไส้โดนลำไส้
ฮะโดนลำไส้
นี่เห็นไหม เดี๋ยวทีนี้อ่ะ ตัด
โอเค
ตัดแล้วก็เปิดเขาเปิดเนื้อเขาขึ้นมา
ครับผม
เนี่ย พอเดี๋ยวนะ พอเปิดเนื้อเขาออกมาได้เนาะ เปิดเนื้อเขาออกมาได้ก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะให้ตัดกระดูกแล้วก็เปิดกระดูกที่ติด กับเนื้อติดกับ เนื้อเยื่อกระดูกอ่ะ
ไทยแลนด์นี่ครับ
ขยับ